อง หนึ่ง
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่อง Fishing by Style WS เช่นเคยครับเดี๋ยว test รอกให้เพื่อนๆวันนี้สอง สองตัวครับ จะมา test แล้วก็จะรีบส่งให้เพื่อนๆมี Shimano tr สองร้อย จี แล้วก็ Champion นะครับ Champion Arctica สาม สามพัน อ่ะ เดี๋ยวจะ test อ่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน Champion นะครับ Champion Arctica สามพันก่อน เดี๋ยวมาพูด พูดถึงรายละเอียดก่อนวันนี้ ที่ test นี่คือ หลายคนอาจจะถอดใจกับการเล่นรอกเบสนะครับ เพราะว่ามันจะ ใช้เทคนิคสูงหน่อยตียากหน่อยฟู่ อันนี้คือใส่สาย พี อี นะครับเนี่ยเท่ากับสายตีเหยื่อปลอมเลยครับเนี่ย สาย ศูนย์จุดสองสาม อะ เล็กมากแล้วผมใส่ให้ม้วนหนึ่งม้วนกว่าครับหลอดกว่ามันมีของเก่าด้วยของเดิม เนี่ยให้เพื่อนสังเกตดูอ่ะกล้องโฟกัสดู เต็มเลยครับเนี่ยเต็มเต็มหลอดเลยเนี่ยมันเกือบเกือบชนกับไอตัว เรียงสายเลยนะช่องช่องเรียงสายเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ถ้าไม่ติดหน่วงแม่เหล็กตีไม่ได้ครับ เพราะว่ามันชิดกับตัวเรียงสายมากเกินไป แต่ทีนี้ผมจะมาเทสว่า หน่วงแม่เหล็กที่ผมติดตั้งให้เพื่อนๆตกปลาไปเนี่ยมันจะทำงานดีไหมมันสามารถตีดีไหมตีได้ไหม ถ้าเกิดมันตีได้นั่นหมายถึงว่ามันทำงานได้เต็มร้อย แล้วถ้าเกิดพ่องสายออกให้ให้ห่างจากตัว เรียงสายนี้หน่อยนะมันจะตีได้ดีมาก แล้วใส่สายใหญ่กว่านี้หน่อยอันนี้เป็นสาย พี อี นะครับเพื่อนดู ผมจะตีปล่อยนิ้วเลยนะ ไม้ไม้แรกลองลองเบาๆก่อน เผื่อมันฟู่หรือยังไงจะได้แก้ไขต่อไป อ่ะไม่ฟู่นะครับนี่นี่ดูดูตรงนี้จับกล้องโฟกัสนี่ เดี๋ยวซูมตรงตรง spool เลยนะซูมตรง spool ไม่ฟู่นะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ เลีย spool นะผมปล่อยอันนี้คือตีเบาๆอ่ะติดเลย เออ อืม มัน ตะกั่วเปล่าเนี่ยแต่มันติด ไม่รู้ติดอะไรนะ เบื่อเลย หลุดแล้วครับ โอ้เดินเหนื่อยเลย ขนาดตีมาเบาๆก็ประมาณเจ็ดสิบเมตรได้นะ ไม่รู้มันติดอะไรครับเพื่อน เดินเหนื่อยเลย อ่ะ ต่อเลยครับ ทีนี้ผมจะตีแรงแรงขึ้นไปอีก สักประมาณเก้าสิบหรือร้อยร้อยเมตรอะ เดี๋ยวให้ให้กล้องจับตรงนี้เลย ดูว่าผมผมผมจะไม่เลียสปูลนะ ว่ามันจะคุมฟู่ได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวกล้องจับเลยนะ ประมาณร้อยเมตรนะครับ ดูดูแค่สาย พี อี ก็รู้เนี่ย เนี่ย หายไปเยอะ ทั้งๆที่สายเล็กนะครับเนี่ย ไม่ฟู่ครับใช้ได้ โอเค ตัวตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับ วันนี้จะทำคลิป ให้เร็วหน่อย ก็มันจะติดหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้รอบรอบเร็วนะครับ รอบห้ากว่า กอมันเลย ตีใกล้ไปหน่อยกอมันเลย อ่ะ ติดผักบุ้ง โอเค ผ่านครับ อันนี้คือคือผมไม่ได้ปรับ ปรับหน่วงตรงนี้ช่วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมจะปล่อยเหยื่อลง อ่ะ ฟู่เลยครับเนี่ย เห็นไหม ลื่น อันนี้แค่อยากทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันฟู่ <laughs> อ่า ยังไงเนี่ย เข้าไปในร่องสปูลอีก เพราะว่าสายมันเล็กครับ มันเข้าได้ครับเพื่อน ไม่น่าเลย เซ็งเลย สายมันเล็กอ่ะ เนี่ยมันเข้าไปในร่อง spool ได้กับเพื่อน <laughs> เออ เนี่ยหาเรื่องเขาเรียก แล้วมันจะออกให้ไหมเนี่ย เซ็งเลยนะ เออ ใส่ต้องถอด spool ละ ตีไม่ฟู่ครับเพื่อน แต่มาเก็บสาย มาปล่อย spool เนี่ยฟู่เลย เบื่อเลย แบบนี้ เนี่ยเพื่อนระวังนะครับ ที่ใส่สาย พี อี อ่ะอย่าใส่เล็กเกินไปครับเพื่อน อันนี้คือเพื่อนส่งมาให้ ให้ใส่นะ จบเลย เนี่ยครับ มันเข้าไปใน spool ได้เห็นไหม คือสายเล็กครับ โอเคครับ แก้ไม่ได้ครับ จบ หยุดการ test ตัวนี้คือผ่านนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอา spool ออกเคลียร์ใหม่อีก <laughs> อ่ามาตัวนี้ตัวนี้สายใหญ่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ปล่อยลื่นเหมือนกันเนี่ย แต่อันนี้คงไม่เข้าใน spool นะครับ เพราะว่าสายมันใหญ่ อ่ะฟู่เลยครับ เต็มเลย เห็นไหม อ้าว เยอะเกินไปอีก ฟู่เยอะเกินไปอีก นี่แค่ปล่อยตกนะครับเพื่อน คือผมทำให้ดูว่าผมไม่ได้ปรับคอน spool ฝืดนะ ทุกตัวเนี่ยที่ที่ทำแบบนี้ให้ดูเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยอยากทำให้มันฟู่เยอะ มันจะเสียเวลากับตรงนี้แหละ นี่ตัวนี้ก็เพื่อนๆหลายคนที่หัดเล่นเบสก็ถอดใจไปเยอะแล้วครับเพื่อน เพราะว่า control เขาไม่ค่อยอยู่ control ยากมาก ถ้าเดิมๆนะ เพราะว่ารอกตัวนี้เขาไม่มีปรับหน่วงครับ เขามีแค่ปรับคอน spool อย่างเดียว ปรับฝืดอะ ที่เหลือก็ต้องเป็น control นิ้ว แต่ทีนี้ control นิ้วอะ มันไม่พอดีไง บางครั้งมันก็ control ได้ไม่เสมอ อ่ะ เดี๋ยวลอง test ก่อนไม้แรกเบาๆ อ่ะ ไม่ฟู่นะครับ วิ่งราบเรียบสายตรง ทั้งๆที่สายใหญ่นะครับเนี่ย จริงๆสายสายตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ ถ้าไม่ลื่นจริงๆมันจะตีไม่ไม่ไกลนะ แต่บังเอิญรอกตัวนี้ลื่นมากครับ สภาพดีใช้ได้ เสียงเงียบครับเนี่ย หมุนนะ ได้ยินแต่เสียงแต๊ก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 อะตีออกยังเงียบเลย เพราะว่าพวก Shimano เนี่ยตัวเรียงสายเขาเขาจะไม่วิ่งเร็วมากมันก็เลย ทำให้เสียงเงียบครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูอ่ะไกลหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวซูมตรงนี้เลยนะคือสายใหญ่เนี่ยเขาจะดีดออกมาบ้างนิดหน่อยแต่เขาไม่ฟู่นะให้เพื่อนดู อ่ะ โอเคนะครับผ่านนะครับอ่ะหายไปเยอะเหมือนกันเพราะสายมันใหญ่ จริงๆสายใหญ่ขนาดนี้น่าจะใส่ได้ประมาณ สามร้อยเมตรถึงหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะ ที่ตีไปเมื่อกี้นี่ก็เกือบครึ่งสปูนอ่ะ ก็น่าจะประมาณเก้าสิบเมตร ก็เมื่อยเนี่ยเก้าสิบเมตรเนี่ย อ่ะอีกทีนึง พอทีนี้ อ่ะเดี๋ยวโฟกัสที่สปูลเลยนะว่าสายใหญ่เวลามันดีดออกมามันจะเป็นไง มันจะมีช่วงดีดออกมาสายใหญ่เพราะว่ามันแข็งไงเพื่อน อ่ะเห็นไหม มันจะดีดออกชัดเจนแต่ผมไม่ได้เลียเลยนะผมปล่อยเลย ไม่ฟู่นะครับ นี่แหละคือสายใหญ่ลักษณะของสายใหญ่มันจะมีความแข็งพอเราตีออกไปแรงๆไกลๆอ่ะ มันจะมีดีดออกมาถ้าตัว คุมฟู่ไม่ทำงานนะเต็มสปูลนะเพื่อน ถึงกับตัด <laughs> ถึงกับตัดที่ที่ผมบอกว่ารอกรุ่นนี้ พอตีออกมาแล้วมันชอบมามาติดตรงตัวเกียร์สายไง ตัวเกียร์สายเขาจะเรียงสายช้านี่คือเป็นข้อได้เปรียบของของรอกที่จะมาตีไกลๆนะเพื่อน เพราะว่าเวลามันเรียงช้า เราตีไกลๆตัวเกียร์สายมันจะไม่วิ่งเร็วสะบัดไง โอเค อ่ะโยนเบาๆเดี๋ยวโฟกัสถ่ายให้ดู พอแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม มันจะดีดออกดีดออกแล้วก็เคลียร์ มันก็ไม่เบานะเพื่อนนะเจ็ดสิบเมตรได้ <laughs> อันนี้คือตัวปรับหน่วงทำงานนะครับเพื่อน คือตัวนี้ผมตั้งให้ลื่นนะ เดิมทีผมตั้งให้ลื่นพอรอกตัวนี้ค่อนข้างจะอยู่ในสภาพลื่นแล้วก็ smooth ดีด้วย ทั้งที่ไม่ไม่มีลูกปืนนะครับเพื่อนรอกตัวนี้มีลูกปืนตัวเดียว เป็น เอ อาร์ บี แต่ไม่มีผลอะไรเพราะลูกปืนตัวนั้นอ่ะมันมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงเพลาประคอง ประคองแกนเกียร์ ไม่มีผลกับคอน spool นะ ไม่มีผลกับความไอความลื่นของ spool นะเพราะคอน spool นี่รองด้วยบูทโอเคนะครับเพื่อน ส่งงานเดี๋ยวจะส่งให้เจ้าของ ครับขอบคุณครับเพื่อนถ้าใครสนใจก็รายละเอียดใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปให้ ใครที่หัดเล่นเบสใหม่ๆ อยากตีได้ก็นั่นแหละติดต่อผ่านช่องทางใต้คลิปอะ ทักมาได้ ครับสวัสดีครับเพื่อน ก็ละเมื่อย เนี่ยเสียร่วมมือ